สวัสดีครับ ผมอวยหลายอย่างนะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบวัดรอบ Auto meter นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ Phantom นะครับ หนึ่งหมื่น รอบ ปุ่มเช็ค ทำงานปกตินะครับ ปรับตั้งได้นะครับ ผมมือเดียวเนาะถ่ายวิดีโอ ปรับตั้งได้ปกตินะครับ ขออนุญาตไว้รอบต่ำสุดนะครับ สามพันห้าร้อย รอบ shift light สวยนะครับ ยางครอบ มีมาปกตินะครับ ปุ่มเช็คทำงาน เดี๋ยวลองดู shift light นะครับ การทำงาน shift light ดูรอบเครื่องก่อนนะครับ รอบเครื่องประมาณ พันเอ็ด พันสอง หนึ่งพันรอบนะครับ ตกลงมานะฮะ ค่อยๆตก พันเอ็ด พันสอง พันเอ็ด พันสอง ว่ารอบตรงนะครับ รอบตรง เข็มนิ่งๆ ลองดูการทำงาน shift light นะครับ ที่ตั้งไว้ สามพันห้าร้อย โอเคครับ shift light ทำงานปกตินะครับ ทุกอย่างปกตินะฮะ เข็มนิ่งๆ อยู่ที่ประมาณ แปดเก้าร้อย รอบนะครับ รอบรถก็ แปดเก้าร้อย รอบนะครับ รอบตรงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ